เสริมสวยเสร็จแล้วก็มาถึง นี่เลยค่ะ ตาต้าคุง ตาต้าคุงคือคืออะไรคะ ร้านขาย สินค้ามือสองญี่ปุ่นนะคะ อยู่แถว เอ่อ เลยวัด พระอารามหลวงเก้าชั้นไปนิดหนึ่งนะคะ ที่ขอนแก่นเมืองแก่นนครนะคะ ที่จอดรถเขานะคะ เยอะนะคะ เยอะนะคะ ลูกค้าเยอะแต่ละวันนะคะ เขาก็ถือว่าทำได้ดีแหละนะคะ เพราะปกติสินค้ามือสองเห็นที่อื่นก็ ไม่มีที่จอดรถนะคะ หาหาที่จอดรถเองแล้วก็ร้านเล็กๆ กองรวมๆกันแล้วก็รื้อๆเอานะคะ นะแต่ที่เดี๋ยวจะพาชม เดี๋ยวจะพาชมร้านนะคะ อันนี้เป็นฝั่งด้านหน้านะคะ ด้านหน้าถนนกลางเมืองนะคะ ด้านหลัง จะเห็นเป็นวัดนะคะ วัด นะคะ ที่จอดรถเยอะนะคะ ชอบเดินนะคะ ชอบเดิน มาคนเดียวนี่เดินได้นานเลยแหละ ก็ ร้อนมากนะคะวันนี้เขาก็ใช้วิธีนี้ค่ะ ที่ร้านเขาก็ใช้วิธีนะคะ ให้น้ำผ่านสังกะสีระบายความร้อนนะคะ ตาตะคุง ด้านหน้าก็จะมีร้านกาแฟขายน้ำนะน้ำหวานน้ำดื่มนะคะ ก็ถือว่ามาเที่ยวมาช็อปนะคะ มีอะไรมาก็ไปไม่มีอะไรก็มากันล่าแถวๆนี้ค่ะ นี่เป็นเสื้อผ้านะคะ เสื้อผ้าก็แขวนไว้ให้เราเลือกนะคะ ชิ้นละยี่สิบสามสิบสี่สิบแปดสิบแล้วแต่ มีจักรยานมีมอเตอร์ไซค์นะคะ เสื้อผ้าแขวนอยู่นะคะ ข้างหน้า โซนหน้าสุดจะเป็นโซนเสื้อผ้านะคะ ซึ่งก็ถือว่ามีไม่มากนะ เดินไปข้างในก็จะเป็น กระเป๋านะคะ กระเป๋ามือสอง สภาพดีๆก็เยอะค่ะ ที่ผ่านการใช้งานก็เยอะเหมือนกันนะคะ นี่ก็จะมีตู้โชว์ ใครสนใจก็เปิดเขาจะเปิดตู้ ให้ได้ชมให้ได้เลือกนะคะ จัด เรียงข้าวของไว้ดีค่ะ แล้วก็ติดราคาทุกชิ้น นะคะ ไม่ได้ชั่งกิโลขายเหมือนบางร้านนะคะ บางร้านที่ชอบไปซื้ออีกร้านหนึ่งก็เป็นชั่งกิโลนะคะ ก็จะแยกกิโลว่า เออมันเซรามิกกิโลละเท่าไหร่เท่าไหร่อะไรเงี้ย บ้านน้อยๆเนาะ ของเล่นเด็กนะ เก้าอี้โซฟา ถ้วยโถโอชามนะคะ ชุดกาแฟเยอะนะคะ สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ จริงแล้ววันนี้ตั้งใจจะมาซื้อ หมอนเล็กๆรอง หนุนคอเวลานั่งเอนเอนดูทีวีนะคะ ก็มีวัตถุประสงค์อยู่นะคะ ผ้าห่มนุ่มๆค่ะนุ่มๆค่ะทุกท่าน น่าจะเป็นผ้าห่มแหละ นี่อะไรมีที่รองนอนไม่น่าจะนุ่มขนาดนี้เนาะ อันนี้เป็นพวกเครื่องนอนค่ะเครื่องนอน ผ้าปูผ้าห่มบางชิ้นก็ยังไม่ใช้ค่ะ บางชิ้นก็ยังไม่ใช้เป็นของที่ เขาไม่ใช้แล้วนะคะคิดว่าเขาจะไม่ใช้แล้วก็ ส่งมาทางเรานะคะ เป็นคนชอบเดินดูเครื่องไม้เครื่องมือค่ะอันนี้เบ็ดเบ็ดนะคะเบ็ด เบ็ดตกปลา คันเบ็ด ที่บ้านชอบดูนะคันเบ็ด แต่ตัวเองดูไม่เป็นไม่ชอบตกเบ็ด สงสารปลา นี่ค่ะชอบดูเครื่องมือพวกเนี้ย ไกลไม่ได้ตั้งใจมาซื้อแล้วค่ะ แต่ท่าทางจะได้ชิ้นนี้แหละ อันนี้ยี่สิบบาท สิบบาท ก็ ตาดีได้ค่ะตอนนี้ก็เลือกเลือกเอานะคะ เลือกเอาที่ ใช้งานได้ดีนะคะราคา ถูกๆก็มีนะคะ ใช่ ที่บ้านก็ใช้แบบนี้แหละค่ะ ของมือสอง ซึ่งเราก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรมากมายเนาะ ถูกๆก็วางไว้ ทุกๆที่ของที่บ้านเนี่ยกรรไกร นะคะ กรรไกรตัดกิ่ง มีอะไรก็ไม่รู้แหละ กรรไกรนี่เคยซื้อไปไม่คมค่ะ ไม่เอา ต้องไปเช็ดทำความสะอาดเนาะ ค่อนข้างจะ เคลอะๆนิดนึงนะคะ แต่ละชิ้น อันนี้ตะกร้ากรรไกร กรรไกรกรรไกร เครื่องมือนะคะเครื่องมือช่าง เครื่องมือช่าง มีอีก อืม เรียกแฉลงหรือเปล่าคะ งัดตะปู งัดตะปู เหมาะมือดีนะคะสำหรับผู้หญิง อืม สงสัยจะได้อันนี้แหละ ไม่เคยเห็น แล้วก็ไม่เคยมี <laughs> ชอบของแปลก ชอบในสิ่งที่ตัวเองไม่เคยได้ กรรไกรเหมือนกรรไกรตัดผ้าเนาะ ตัวเองไม่ใช่ช่างตัดผ้าไม่เอา ครีม คัตเตอร์คัตเตอร์นี้ก็มีแล้วได้แล้ว ผ่าน นี้เอาไว้ทำอะไรดี น่าสนใจเนาะ ราคาสูงไปนิดนึง เอาไว้ไดย่าหรือเปล่า เขาก็ใส่ตะกร้าเล็กๆๆๆๆไว้นะคะให้เรามาเลือก บางชิ้นก็พังจริงๆนะ แต่ก็ดีค่ะร้านนี้เขาแยกเป็น เป็น เซตเซตไว้นะคะว่า ประโยชน์ใช้สอยนะคะเครื่องมือช่างก็แยกเป็นเครื่องมือช่างนะคะตุ๊กตุนตุ๊กตาก็อีกที่หนึ่งอะไรอย่างนี้ค่ะ ก็ ที่คีบน้ำแข็งเนาะ ข้างล่างก็มีค่ะ ข้างล่างก็มี มองมองไปเรื่อยค่ะเผื่อจะเจอ เผื่อจะเจอของที่ ถูกใจ นี่ อันนี้ก็ไม่เคยมีนะจริงๆแล้ว ค้อน ค้อนตอกตะปู แต่ไม่ค่อยได้ใช้ตะปูค่ะที่สวน จะใช้เป็นลวดยึด <laughs> ภาษาผู้หญิงนะ ตามภาษาผู้หญิง แรงเรามีน้อยไม่เหมือนผู้ชายนะคะ เยอะเนาะกรรไกรเยอะเยอะเยอะมากนะคะใครจะใช้กรรไกรนี่มานี่เลย มีทุกขนาด อืมเดี๋ยวเดินต่อ ต่อไป ของเด็กค่ะ ตะกร้าน่ารักดี แต่ไม่รู้จะไปทำอะไร ชิ้นละ ยี่สิบบาท สิบบาท น่ารักดีเนาะ แค่ยี่สิบบาท มีบุด้วย บุผ้าด้วย มีรถเด็กเนาะ รถเข็นเด็กเล็ก แพมเพิร์สค่ะ แพมเพิร์ส นี่ นี่น่าสนใจมากเลยอ่ะ ให้หลานน้อยเอลินดีไหม กำลังเหมาะกับตัวเอลินนะคะ ตัวหลานน้อยตอนนี้สองเดือนกับสามเดือน แต่ว่า เขาก็มีของเขาแล้วอะเนาะ แล้วก็ มันจะใช้ได้ไม่นาน ร้อยห้าสิบบาทค่ะ ร้อยห้าสิบบาท น่าสนใจอยู่นะ ก็ระบายอากาศดีเนาะ ให้นอนเล่นหยอกกัน <laughs> ไว้หยอกกัน โยกได้นิดหน่อยค่ะ น่าจะโยกได้นิดหน่อย น่าสนใจ น่าสนใจ แข็งแรงใช้ได้ คง ใช้ได้อยู่อีกสักสองสามเดือนของหลานมั้งคะ อืม โอเคเลยอะ จองด้วยสายตาไว้ก่อน จองด้วยสายตาไว้ก่อน ข้างบนเป็น ที่นั่งเด็กนะคะ ที่นั่งเด็ก มีรถ หมวกกันน็อก ของเล่นเด็กๆ มีโซนของเด็กอยู่นะคะ เครื่องเล่น นะ คีย์บอร์ด สองร้อยห้าสิบ ไม่รู้ใช้ได้แค่ไหนเนาะ เอาไปซ้อมมือเนาะ ถ้าไม่คิดอะไรมากนะคะ ตู้เยอะมากนะคะ ร้านนี้ตู้เยอะมาก นี่ห้าพัน เขาลดให้อยู่นะคะ ต่อรองได้ อันนี้น่าจะได้สักสี่พันนะคะ ต่อเก่งนะ ต่อเก่งนะ นี่เท่าไหร่เนี่ย สี่พันห้า ตู้สองบาน กระจกด้วยนะคะ ตู้แขวนเสื้อผ้า ตู้เก็บเสื้อผ้ามีกระจกด้วย เยอะนะคะ เยอะมากนะคะ มีให้เลือกแล้วเก็บไว้ น่าเลือกเชียวนะคะ น่าเลือก ใครที่ตั้งใจมาซื้อตู้นี้ได้แน่ๆ ได้แน่ๆ มีหลากหลายแบบนะคะ ให้เลือก อันนี้เป็นสินค้าญี่ปุ่นมือสองนะคะ ร้านนี้เขาจัดใหญ่เล่นใหญ่นะคะ ของเยอะ ข้างหลังนี่ก็เป็นโกดัง เขาเอาไว้เลือกเอาไว้ติดสินค้า ติดราคาสินค้า รองเท้าก็เยอะค่ะ รองเท้าก็เยอะ ดีๆก็เยอะค่ะ สวยๆนะ ราคาไม่แพงค่ะ ไม่แพง ถ้าไม่คิดอะไรมากนะคะ ไม่คิดอะไรมากก็ซื้อไปใช้ตัวเองก็เคย ซื้อเยอะมากจริงๆนะแต่ก็ได้ใช้มั่งไม่ได้ใช้มั่งนะคะ ก็ บางทีก็สมราคาเนาะ ซื้อไปก็ อันนี้เท่าไหร่นะ ยี่สิบบาท สามสิบบาท สามสิบบาท วิบวับดีนะคะ วิบวับดี ก็ ลองใส่ดูสิ ลองดูไหมคะ สักหน่อยเนาะ เขาให้ลองได้นี่ <laughs> เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ <laughs> คนญี่ปุ่นเขาเท้าเล็กเหรอคะ <laughs> ไม่อ้อยเอ้ย นี่เป็น เก้าอี้นวดนะ เก้าอี้นวด ดูซิราคาเท่าไหร่ หมื่นห้านะ หมื่นห้า ฝั่งนี้ก็มีตู้นะคะ ตู้เยอะค่ะ บางทีก็จะมีเตียงนอนมานะคะ เตียงนอน จองแล้วมัดจำด้วย มัดจำเนี่ยถ้าไม่ซื้อไปนะ เงินมัดจำหลุดใช่ไหม จริงๆจองไม่มัดจำก็ได้นะ แต่เขาคงมีระยะเวลาในการจองนะคะ ตู้เย็นก็มีนะคะวันนี้ ตู้เย็นด้วย อืม ดูเหมือนก็ไม่ติดราคานะคะ รองเท้าเยอะแยะค่ะ เยอะ ญี่ปุ่นมือสองทุกร้านค่ะ จะมีรองเท้ามือสอง ของเด็ก ของใช้นะคะ โถโอชาม เยอะ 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 มีวางที่พื้นก็มีนะคะ ที่พื้นก็มีเดี๋ยวก็มีชั้นวางค่ะเลือกง่ายเลือกสะดวก นะคะเลือกสะดวกแล้วก็ติดราคาทุกชิ้นนะคะติดราคาทุกชิ้น มันก็ง่ายในการเลือกของเราเนาะไม่ต้อง คนขายไม่ต้องเดินตามเรานะคะ นี่ค่ะ ช้อนส้อมทัพพีเยอะมากกรอบรูปก็มีค่ะ มีกรอบรูปที่มีรูปแล้วที่ยังไม่มีรูปยังไม่ใส่รูปก็มี หม้อหม้ออลูมิเนียมหม้อสแตนเลส นะคะ หม้อเคลือบ น่าใช้ค่ะน่าใช้ ราคาก็อยู่ที่ หลักร้อยอะค่ะหลักร้อยแล้วแต่สภาพ นะคะของใช้ในครัว ของใช้ในครัว ตะเกียบ ที่คีบน้ำแข็ง นี่อะไร มีเวลานะคะถ้ามีเวลาก็นั่งเลือกอยู่นี่ได้ทั้งวันค่ะ ซื้อก็ได้ไม่ซื้อก็ได้ไม่พอใจก็เดินออกจากร้านเลยก็ได้นะคะ บางทีมาก็ไม่ได้อะไรสักชิ้นแล้วค่ะก็มาเดินเดินดูเฉยๆมาแต่ละครั้งก็
สิ่งที่ได้
ตั้งใจมาซื้อค่ะเห็นไหมคะวันนี้ก็ได้อันนี้แหละนะ
หมอนนุ่มนะ
ที่รองคอนอนนุ่มมากอันนี้นุ่มมาก
นุ่มค่ะ
ใบนี้รู้สึกจะ
อันนี้เท่าไหร่นะยี่สิบบาท
สี่สิบบาทมั้งคะ
หมอนนุ่ม
นี่ยี่สิบบาทนี่แหละจำไม่ได้ซักค่ะ กำลังตาก
จากตาก
ซักตากอยู่
อันนี้
ตัวนี้ด้วย มีตัวนี้ด้วยตุ๊กตุนตุ๊กตาเนี่ยนะก็ จะเอามารองคอนอน ไม่ได้ชอบเล่นหรอกค่ะแต่ว่ามันไม่มี ไม่มีหมอนนะคะก็เราก็จะใช้นี่นะ apply เอา
มุมนอนเนี่ย
modify มา หนุนคอรองคอนอน ดูทีวี <laughs> นุ่มดี
นี่ค่ะสิ่งที่ได้
เนี่ยวันนี้จะให้พ่อบ้านซ่อมอันนี้ให้ค่ะ
จะเอามาถอน
ได้อันนี้แหละ
หญ้าในกระถางเล็กๆซ่อมอันนี้นิดนึง
ได้อันนี้มา เนี่ย จะเอามา เอาไว้คีบถอนหญ้าในกระถางเล็กๆค่ะ จริงๆแล้วเดินหานี่แหละค่ะอยากได้อันยาวๆแต่ไม่มี ทั้งร้านน่าจะเป็นมีอยู่ชิ้นเดียวเจอพอดี
ได้ชิ้นหนึ่ง
ได้กรรไกรนี้มาจริงๆเดี๋ยวทำความสะอาดนิดนึง
ไก่
นะคะ คมดีนะคะ ตัดกระดาษนี่ฉับเลยแหละนะคะ นี่ได้อันนี้มาด้วยราคาสูง <laughs> แต่ซื้อ ราคาสูงแต่ก็ยังซื้ออยู่ ได้อันนี้นี่แหละวันนี้ ที่เดินตาต้าคุง ได้มาอยู่ สามสี่ ชิ้น จ่ายไปพอสมควรค่ะสำหรับสินค้ามือสองวันนี้